การศึกษาเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์แต่สำหรับชีวิต The Masterclass Series ผมชื่อจีจี้ดาลินยาผู้จัดการดูแลการปฏิบัติงานของดูคาติ ทุกสิ่งในโลกล้วนมีความซับซ้อน และจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในอนาคต Shell Advance Masterclass จึงมีบทบาทสำคัญที่จะพัฒนาความรู้ให้แก่ช่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่ทำงานด้านการแข่งรถ เครื่องยนต์ โครงสร้างพื้นฐาน ระบบวงจรไฟฟ้า เริ่มเป็นผู้ชำนาญในทุกๆด้าน กับ Shell Advance Masterclass ได้แล้ววันนี้